ใส่หมวกขึ้นมาบนเวที มาเลยค่ะมาเลยเข้าเลยไม่อั้น ได้จำได้ไหม จำได้จำได้จำได้ ใครอยากได้กระเป๋าพวกนี้ โชว์เลยค่ะ
ครับวันเด็กในปีนี้เนี่ยเราในฐานะที่เป็นเด็กในพื้นที่3จังหวัด เราต้องการอะไรมากที่สุด
ต้องการให้ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้จังหวัดยะลานี้มีความสงบสุขไม่มีเหตุการณ์แล้วก็อยากจะให้ทุกคนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี้สามัคคีกัน จะได้ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ
และอยากจะฝากอะไรกับลุงๆทั้งหลายหรือพี่ๆทั้งหลายที่ทำหน้าที่ดูแลบ้านเมืองดูแลประเทศหรือว่าดูแลคนที่นี่ยังไงบ้าง
ก็ อยากจะให้เขา ดูแล สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี้ต่อไปแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารที่เขาร่วมต่อสู้เพื่อประเทศชาติไปด้วยค่ะ
แล้วในเรื่องของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นณตอนนี้ที่คนในประเทศที่เกิดความขัดแย้งณตอนนี้ที่เกิดขึ้นในภายในประเทศเป็นไงบ้างเราฐานะเป็นเด็กเรามองแล้วเป็นยังไงบ้าง
มันรู้สึกเป็นทุกข์จริงๆค่ะ เป็นทุกข์ที่ ในประเทศไทยเราเนี่ยมีหลายคนซึ่ง ต่างคนก็ต่างแตกแยกกันจึงสามารถที่จะเกิดเหตุการณ์ร้ายได้ ก็อยากจะให้ทุกคนสามัคคีกันนะคะเป็น เกราะป้องกันที่จะไม่ให้ใครมา ยึดเมืองไทยนี้เป็นเมืองขึ้นก็ขอฝาก เพียงนี้ค่ะ
วันเด็กปีนี้อยากได้อะไร
เขาบอกเด็กน้องพูดแล้วในส่วนตัวของเราเองแล้วเราอยากได้อะไรที่สุด ส่วนตัวของน้องเอง
ในส่วนตัวก็ ไม่ขออะไรแล้วนอกจาก ความสงบสุขค่ะ